ลาบเนื้อควาย ลาบจิ๊นควายมันนี่ครับผม EP 2 ผักหลายอย่างครับ ดูครับ ดู ผักเนาะ ผักหลายอย่างครับ ผักกับ ผักกาดตองนี่ครับ
ตัดหมู รับ ไผรับ ไผรับ
นี่ผักไผ่นะครับนี่ ผักไผ่
ห่วงผ่อทีวีกับ
ตะไคร้
ห่วง ตะไคร้ โทรศัพท์ก็ห่วง
ผักหลายอย่างครับ
บอกเขาแล้วต้องไปเนี่ย เขาจะใค่หื้อข้าไปเนี่ย
บอกไปต้มน้ำ มึงมา ลาบลื้อเนี่ย เขาบ่เกยหันลาบลื้อ นี่ ลาบควายครับ นี่ลาบลื้อ
อยู่บ้านก็นั่นเอง
ไปไหนฮู้ล่ะ เณร
เณรไปเจอ มันไปเจอเนี่ย ของคุณเนี่ย แต่ว่าข้า
ไปต้มน้ำเห็นบ่ ต้มน้ำฮ้อน วันนี้ลาบควายลาบลื้อผม ต้มเครื่องในอะ
ปอมีดเทียนนี่อยู่ ลาบบ่ใค่ท่าเนาะ
ก็มีดเทียนในน่ะ
เทียนนั่งๆ เนี่ย เอามาเนาะ บ่ใค่เข้ามา โทรหายายเลี้ยวเนาะ
ฮะ
โทรหายายเลี้ยวแล้วบอก
เปิ้นบอกแล้ว มาลาบนี่ ลาบบ้านผมนี่ บอกแล้ว
นะ
ไปไหนบ่ฮู้นี่ หายแซบ ตะกี้ก็ก๋ายสวนกั๋นในรถใหญ่เนี่ย ไปตังหน้าครับ ตังหน้าพุ้นน่ะ
ชวนไปทำงานเนี่ย
ไปเมาต๋อนนั้นนั่น
บ่เมา มันจะเมา
แม่น
ก็ถ้าบ่บอกมัน มันก็จะกิ๋นของมันเนี่ย ก็ให้เอามันไปจ้วยทำงานเนี่ย ก้าเฮามันเหนื่อย ไปยกปูนยกหยังเขาก็ยก ไอ้นี่เฮายกบ่จะไหว
แม่น
บ่บอกแม่นบ่กะ ไปเตี้ยงมันเหรอ ทำไม่ได้เลย
ลาบเนื้อควายครับ วันนี้ ลาบเนื้อควาย ลาบลื้อ
โอ้ ถึงสตางค์ กลุ่มเปราะบางอยู่นี่จะได้วันพูกอะไร
ได้ฮู้ เตี้ยงคืนเขาก็โอนแล้วนี่ มีลาบครับ นี่ ลาบตวนครับ ครับ
วันนี้วันที่ 24
24 25 ครับ วันนี้ก็ 26 พรุ่งนี้เฮาเอ้ย 26
ได้ 4 วัน ถ้าวันนี้ไปก็ได้ 4 วันครึ่ง 4 วันครึ่ง 4 4 16
เนื้อควายครับ ลาบลื้อมันนี่ EP 2 ครับ ลาบควาย
8 โอ้ ได้ละ
เนื้อควายครับ
ไปวันนี้มันได้
ลาบลื้อ
2,000 ปลาย